สวัสดีค่ะ ครูชื่อเบญจมาศโคตมา หรือครูเบนนะคะ วันนี้จะมาเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นป.3 เรื่องชนิดและสมบัติของวัสดุค่ะ เรามาดูความหมายของวัตถุและวัสดุกันนะคะ วัตถุคือสิ่งที่ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ วัสดุคือสิ่งที่นำมาทำเป็นวัตถุหรือสิ่งของ ซึ่งวัสดุสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภท คือ 1. วัสดุที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น ไม้ หิน ยาง ฝ้าย และขนสัตว์ 2. วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น พลาสติก แก้ว กระดาษ ผ้า และโลหะ ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป เช่น โลหะ มีความแข็งแรง ทนทาน มีน้ำหนักมาก พื้นผิวเรียบ มีความมันวาว และนำความร้อน นำไฟฟ้าได้ดี แต่ถ้าถูกความชื้นเป็นเวลานานจะเป็นสนิม ไม้ มีความแข็งแรง ทนทาน มีรูปร่างคงตัว ไม่เป็นสนิม แต่เมื่อได้รับความชื้นเป็นเวลานานจะผุได้ พลาสติก มีน้ำหนักเบา กันน้ำได้ และไม่นำไฟฟ้า ไม่นำความร้อน แต่จะไม่ค่อยทนความร้อน ผ้า มีความอ่อนนุ่ม มีน้ำหนักเบา ไม่นำไฟฟ้า ดูดซับน้ำได้ แต่ไม่กันน้ำ แก้ว มีความแข็งแรง ทนทานต่อการขูดขีด แต่แตกง่าย มีความโปร่งใส ยาง มีความยืดหยุ่นสูง กันน้ำได้ดี มีความเหนียว ทนทานต่อแรงดึง และไม่นำไฟฟ้า ไม่นำความร้อน เซรามิก มีความแข็งแรง แต่เปราะต่อแรงกระแทก ทนทานต่อสารเคมี กระดาษ มีน้ำหนักเบา ฉีกขาดง่าย ไม่กันน้ำ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะสรุปความรู้เรื่องชนิดและสมบัติของวัสดุได้บ้างแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นการเลือกวัสดุมาใช้ผลิตเป็นของเล่นหรือของใช้ จะต้องพิจารณาถึงสมบัติของวัสดุให้มีความเหมาะสมต่อการใช้งานด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ